ไปดูเรื่องของการเรียกร้องคืนความชอบธรรมกรณีใบส้มนะครับของผู้สมัครสสในตอนนั้นเนี่ยนะครับก็คือนายสุรพลเกียรติชยากรสสเขต
ค่ะ
8 ของเชียงใหม่นะครับตอนนี้ครับพี่น้องประชาชนเขต 8 เชียงใหม่ก็ได้ออกมายื่นหนังสือเรียกร้องคืนความชอบธรรมให้กับนายสุรพลเกียรติชยากรนะครับหลังจากที่ศาลฎีกายกคำร้องการให้ใบส้มแต่ไม่ได้คืนสิทธิ์การเป็นสสนะครับ ประชาชนในพื้นที่เขตเลือกตั้งที่ 8 จังหวัดเชียงใหม่ 4 อำเภอด้วยกันนะครับก็คืออำเภอแม่วางดอยหล่อสันป่าตองและก็จอมทองกว่า 400 คนครับนำโดยนายพิชิตตามูลแกนนำคนเสื้อแดงเชียงใหม่ก็เดินทางมายังสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่หรือว่าสำนักงานกกต.เชียงใหม่นั่นเองครับเพื่อที่จะยื่นหนังสือเรียกร้องความเป็นธรรมแล้วก็คืนคะแนนเสียงให้กับประชาชน โดยที่จะคืนสิทธิ์ให้กับนายสุรพลเกียรติชยากรซึ่งเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งสสเขต 8 พรรคเพื่อไทยนะครับหลังจากที่ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งมีคำพิพากษายกคำร้องกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งให้ใบส้มหรือว่าเพิกถอนสิทธิ สมัครรับเลือกตั้งไว้เป็นการชั่วคราว 1 ปีนะครับตั้งแต่วันที่ 23 เมษายน 2562 กรณีใส่ซองทำบุญให้กับพระสงฆ์จำนวน 2,000 บาทครับ
ค่ะโดยทางด้านของตัวแทนประชาชนทั้ง4อำเภอก็ร่วมกันยื่นหนังสือต่อนายทองเนตรดูใจรองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่นะคะเพื่อที่จะให้ช่วยพิจารณาหาแนวทางในการดำเนินการค่ะซึ่งหากยังไม่ได้รับคำตอบภายใน7วันนะคะก็บอกเลยบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งเพื่อติดตามทวงถามคำตอบค่ะ
4 อำเภอเขต 8 มาใช้สิทธิ์นะครับในที่กกต.เนี่ย ให้ใบส้มกับสสสุรพลเกียรติชัยกร เนื่องจากศาลนะครับฎีกาแผนกเลือกตั้งบอกว่าไม่ผิดเมื่อไม่ผิดเราก็จะมาทวงสิทธิ์ของเราคืนคือคืนสสให้เรานะครับ คืนสสเราภายใน7 วันต้องได้รับคำตอบครับ